โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ I am Boss คนเดิมและน้องกับผมครับเช่น
สวัสดีครับ
ไอ้ย่าโอเคอยู่เกม Dead Space อ่าภาคหนึ่งนะครับ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยบอกว่า
อืม ว่า
เกมเนี่ย มันหลอนมากครับ
หลอน
ใช่หลอนมากแต่ว่าเราจะลองเล่นดูเลยเออ new game เลย
ผีแบบผมสีหน้ากูจะอ้วกเลย
medium เอ้ย medium นี่มันไอความร้อนนี่ สองสเต็กดีกว่า
เอ้า
รอโหลดอยู่รอโหลดอยู่
คล้ายๆปืน
พูดดังๆที่มึงเขาไม่ได้ยินหรอกกู
คล้ายๆปืนครับ
โอ้
ปัญญาอ่อนยิ่ง
มึงไงปัญญาอ่อน
เนี่ย
<laughs> อ่า loading loading โอเคเราดมยาดมก่อนดีกว่า
อืม เดี๋ยวจะดมได้ไหม
โอ้อะไร
ทำไมอ่ะ
อย่ามาจ่าเอใส่กูนะเว้ย
อย่าด้วย
<laughs> อย่านะเว้ย
อย่าด
อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีดีแล้วดีแล้ว
กูปาข้าวโพดใส่หน้ามึงแน่
ไอ้เหี้ย
แต่เสียงเฮ้ย
เอ้ย อี อาร์ ปีสองพันปีห้าร้อยยี่สิบเก้า
เรื่องจริงบอกว่าเนี่ย
เซซุปได้มียานรบพิเศษหน่วยหนึ่งได้ทำการบุก ดาวดวงนี้
เอาเป็นดัก
และได้ติดเชื้อ กูเดา
Isaac, it's me.
ผู้หญิง
I wish I could talk to you.
ผู้หญิง
I'm sorry.
มันขอโทษให้
I'm sorry about everything.
อภัย
อ๋อหน้าผู้หญิงนี่เองนึกว่าใคร
I wish I could just throw it.
มันข้าม สคริปต์ได้ไหมเนี่ย
It's all falling apart here. I can't believe
อ้าวไม่ได้ว่ะ
what's happening.
เฮ้ยได้ปะวะ อ้าวเหี้ย
พูดว่าเดี๋ยวมันโดนแดกแน่เลยเดาเอา
Strange. Such a little thing.
มันน่าจะอะไรวะ ความช่วยเหลือ
How many times you watched that thing?
อู้
Guess you really miss her.
คนข้างหน้า นี่น่ามีเซ็กมากเลยพูด
Don't worry, we're almost there.
ตรงๆเซ็กคืออะไรรู้จักไหมบอล
You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do.
เอ๊ะ
All right, everyone, we're here.
ไว้อะไรแบบนี้
Sinking our orbit now.
ใช่แล้วเซ็กคือชมว่าสวยลองไปพูดต่อหน้าผีดู
All this trouble over that chunk of rock.
อ่า ยู อ่า ผม ต้องการเซ็กเออ
Deep space mining is a lucrative business, Miss Daniels.
เฮ้ย ผมต้องการคนสวย เออวันนี้แปลว่าผมต้องการคนสวยเซ็กอะ
Seven gold mine, according to Prospector's reports. Cobalt, silicon,
<laughs>
ผมต้องการเซ็กอะไรแบบเนี้ย
osmium.
เออ
Now, where is she?
อย่าพูดนะเก็บไว้
There she is. We have visual contact.
ลองมาถามเพื่อนดู
อืม
ว่าเซ็กแปลว่าอะไรเนี่ยดูดิ
So that's Ishimura.
รูปร่างรูปร่างอย่างเงี้ย คือสวยมากผมต้องการ
Impressive.
เซ็ก
The U S G Ishimura,
เออ
อืม
biggest planet cracker in her class.
ว่าไปดูด้านหลังหน่อยดิหัน
And it looks like they're ready pop the
หันด้านหลังได้ปะ
มันไม่ได้ว่ะ
cork.
Why is it all dark?
เพราะเหมือนเรา
I don't see any running lights.
ขาหักเลยหัวหัวก็หันไม่ได้
Corporal, take us in closer and hail them.
หูนิ่งจัง
มันเออคน
And stay clear of that debris field.
เออ
We're here to fix that ship, not the other way around.
มันคน เออนั่ง ยานนั่นนี่เหี้ย
ฟังแบบ
U S G Ishimura, this is the emergency maintenance team
หัวไม่หัน อะไรเลย
เอ้ยซีบูล่า
of the U S G Kellion responding to your distress call.
ถึงเวลา
Come in, Ishimura.
ผมชุดเหมือนในนี่เลย เอ่อ
You're gonna need to boost the signal if the power's low.
ชุดมันน่ามีเซ็กมาก
Yes, we know. Boost the signal.
อืม
More.
กูแม่งจัดไปหลายหลอกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
Never heard of a total communications blackout on one of these things.
มันไม่กลัว สัญญาณบ้างเหรอนี่
You'd think with a thousand people on board, someone would pick up the phone.
ขับ ช้าตายห่าชนกูบ้าแล้วปอนเอ้ย โอ้ เสียงอะไรวะ
What is that?
What is that?
It's a busted array like we thought.
อ๋อมันน่าจะได้ยิน
Sounds like they're having problems with their encoder.
เสียงเอเลี่ยนอะไรแบบนี้มั้ง
You get us down there and Isaac and I can
ใช่ไหม
อืม
fix it. forty-eight hours max.
All right, you heard the lady.
ไม่ใช่หาไม่ ได้
Take us in. Let's see what needs fixing.
Gravity tethers engaged.
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
Automatic docking procedures a go.
มันมีอะไรโจมตีหรืออะไรนะพูดถูกด้วย
What the hell?
Sir, the autodoc...
เฮ้ยโดนดูดเลยวะ
What is it?
We're off track. We're gonna hit the hull.
ไอ้เหี้ยชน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 ตาย
Hit the blast shield!
เห็นไหมนี่เดาถูก
ตายตาย
That guidance tether's damaged.
มันไม่กลัวชนบ้างเห็นไหม
Switch to manual, now!
ตายแน่นอนครับจุดจุด
Inside the magnetic field?
นี้
Are you insane?
ไอ้เหี้ยนี่ก็นั่งหน้าเอ้ย
No! We can make it inside! Corporal!
โอ้ยเหี้ยตัวละครกูนี่ไม่ไม่มีการตกใจเลยหรือไงวะ
ไม่เป็นไร
Field's too strong.
เห็นหน้าเอ้ยตลอดเวลา
โอ้ปิดผนึกยานแล้ว บุ้ม โอเคครับก็คลิปเพียงเท่านี้จบเพียงเท่านี้ครับผมจบแล้ว <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่
Is everyone okay?
โอ้ย
What?
คิดว่ายังชั่ว
What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed?
เอากูจะไปรู้ไหม ไอ้หำเช็ดกูไหม
You just saved our asses, Miss Daniels. If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the
พูดเลย
ไอ้หนุ่มโตเอ้ย
Side Ishimura. Now settle down. Let's get to work.
ตีหนุ่มแตกเลยสัตว์
Corporal, report.
I'm not getting any readings from the port booster,
เอ อ
ก้มเก็บ อะไร
เอา
and we've lost comms and autopilot.
ยิดโดใส่หน้ากากแล้ว
It'll take some
ตาบอด
All right.
time to fix.
Let's get some extra hands from flight
อุ้ย อุ้ย
เท่ว่ะ
deck to help out.
Hold still, Isaac.
โอ้หนุ่มมึง หน้าตีให้แตกมาก
I'm syncing up everyone's rig with the ship.
อย่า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 
เฮ้ ย เย็ดได้ไหม
Hey, we're done. Clean bill of health for everyone.
เย็ดที
All right. We've still got a job to do.
คอม พังแน่
We're moving out.
ตัวละครกูเอาแล้วโว้ย โอ้ หุ่นน่าเจี๊ยมากเลย ยิดโดหน้ากากเฮียเนี่ย
เดี๋ยวดิอะไรอยู่อยู่ตรงอกนะนะ
ไม่รู้ เป็นในนี่บอลที่ดู เอ วี เว้ย
เฮ้ย
นี่ตรงเนี้ยดู เอ วี ได้ ในภาพแม่งโคตรอุบาทเลยเฮียเฮ้ยบังคับโคตรยากไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยมึนจะอ้วกแตกได้สัตว์ อะไร วอล์กเออกูรู้ไอ้เหี้ย โอ้แม่งมึนมากบอกเลย
แล้วพวกนั้นหาเดินไปหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย โอ้ โอ้ย หุ่นอย่างนี้
You didn't lose power to the port booster. You lost the port booster.
มึงคุยกับ ใคร กูอยู่ตรงนี้
Unbelievable.
มึงบ้าเหรอฮะ โอ้ยแม่งหุ่น ผมอยากมีเซ็ก มีเซ็กกับผมหน่อย คุณ คุณครับ
แม่งไม่สน
คุณครับ ผมอยู่ข้างหน้าคุณ ไม่สนใจเมินกูเลยอ่ะ เฮ้ย
ก็ในเวลามันโดนเอเลี่ยนแดก
ผมต้องการเซ็ก
Guess the power's down everywhere.
โอ้ย อะไรเนี่ย
Isaac, get over here and hack the door pad.
นี่อะไรอะล็อก ล็อกทำไมวะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย น้ำอัดลม กด E เออ กูเข้าใจ E กดแล้วนี่ไม่เป็นไรเลย
เอ๊ะอะไรวะก็หันหันไปมอง
โอ้ยหุ่นแม่งสุดยอด
ไม่ใช่หมายถึงประตู
อ๋อนี่ประตูกดอีปุ๊บ
ไม่ว่าให้เราเปิดเหรอวะ
ไปลุยข้างหน้า นี่กล่องเพียบ
ทำไมมันเดินชิว ไม่กลัวอะไรมันเลย
นี่อะไร
ถ่ายรูปปะ
ถ่ายรูปเออน่าใช่วะ ยังไงไอ้เหี้ยดำ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ มัน
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
จีนเนี่ย
There should be a security detail.
โหหน้าเมามาก เออเออใคร
Yeah?
วะเอ
Well, there's not.
อที่นี่ที่ไหน
There's nobody here. I can't pick up any broadcasts.
เออเอากูหาอะไรอยู่นี่ มาทำไมที่นี่
That security console's still live.
โอ้
Isaac, log in and see what you can find.
กูเศร้าเลย
Kendra,
<laughs> ไอ้ เหี้ย
get that elevator back online.
เหมือนมันกลัวๆในใจเลยเนาะ
Power's dead.
ที่นี่มันคือที่ไหน
I can't.
Then reroute the damn power!
ไอ้จะดูหน้าไอ้นี่เว้ย
Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner.
อืมเออ อ้าวเหี้ย มันใช่ยังไง
Let's get that computer display up, Isaac.
วะ บอกทำไมเนี่ยบอกกูทีอ้าวกูไม่รู้ อ้าวอะไร B at อ๋อไปทางเดิน M อะแผนที่ ไอ้ห่าเอ้ยไปดูแผนที่เว้ย โอ้มันเอ้ยมีกล้องถ่ายรูปด้วยว่ะ <laughs> โอเคออก J อะไร J คือภารกิจ ไม่ต้องบอกกูกูไม่รู้อยู่ดี
พวกพวกนั้นเดินไปไหนแล้ว
โอเคเมื่อกี้เราไปทางไหนวะ ทางนี้ เปิดประตู เปิดดิเออ
เฮ้ย
รอยเลือดเพียบเลยเว้ย เก็บกระจอกฮะไม่ทำให้กูกลัวหรอก อะไรนี่เปิดตู้อะ เปิดประตูปืด
หรือว่าเอาปืนบอก
ปิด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 
Huh, that doesn't look good.
โอเคไปกลับ
He's taken a lot of damage.
ได้แล้วมั้ง
ฮะ
The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult.
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยปล่อยกู
Hung again, that's
ปล่อยกู ว้า
เฮ้ยพี่บอลรอด
What the hell was that?
ก้มก้ม ก้ม
Automatic quarantine must have tripped when the
ก้มไงอะ
ดูด้วย
filtration system restarted.
บอลแอบแอบไปก่อน
Everybody relax.
ไม่ต้องแอบแล้ว
อยู่เหรอ
What was that? Did you hear that?
เฮ้ยกูอยู่ นี่
Not sure.
เฮ้ย
The hell?
เฮ้ยล้างมึงอะ
I don't know.
ล้างมึงอะไอ้ควายเอ้ยล้างมึง
Something's in the room with us.
ไม่ยินเหรอไอ้หูหนวกโอ้เหี้ยพ่อกูรับคนใบ้มาทำงานวะเนี่ย
รับ
Come on.
โอ้ปืนมีตั้งเยอะ
Got it!
มึงไม่ยิงวะไอ้เวน เอ้า
The door's unlocked!
ไปดิเฮ้ย ว้าว run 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 กูวิ่งแค่นี้ไอ้สัตว์วิ่งช้าชิบหายอะไรเงี้ย
Get the hell out of there!
โอ้โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วประตูไอ้เหี้ยกูโดนฟันฟันโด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 น โอ้รอด อ่า
เลี่ยน
เฮ้ยเหี้ยชกมัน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 เอาดิชกดิชกดิ เดี๋ยวชกมันวะ
เอามือมันมาเป็นอาวุธได้ไหม
เออมือมันจับอาวุธนี่เอามือมันดิเก็บมือได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มีหัวมันด้วย
เอาหัวให้ปา
โอ้
ลงมาแล้ว
เอ้ย ทีนาย มีสอบด้วย ไหนอาวุธมันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยหัวหลังกูนี่เฮ้ยเฮ้ยมันแทงกูเฮ้ย อ๋อไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก็บได้ด้วยอิโต้อาวุธใหม่ อิโต้อาวุธใหม่อิโต้เอาไม่ใช่เอาหลุดแล้วไอ้เหี้ย
เออ เพราะไอ้ไอ้ท่าที่มันกดอย่างเงี้ย มันนี่ไอ้ท่าที่มันกดอย่างงี้มันหยิบได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ อืม
เสียงตัวเองหรือเปล่า
เอ้ยปืนปืนปืน ปืนปืน โอ้ อะไร R R to reload โอเค อะไรวะ โอ้ยกระทืบโดว้า ว้า ผมหลุดซะ ว้า ว้า
เดี๋ยวพังนะก่อน
เข้าใจแล้วนี่คือของใช่ไหมเอาที่กระทืบผิดว้า เก็บของเก็บของเออ เสียงอะไรวะ
ว่าอย่าเพิ่งเปิดก่อน กลัว
เปิดประตู เอาเปิดไงวะเนี่ย เปิดไงอะ อ่ะ
ผมรู้วิธีเปิดด้วยฉลาดมาก
เฮียไม่รู้ ว้าว no no no
ยิงตรงบักฮัมน้อยมัน
no
บักฮัม
ว้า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 
ใช้ปืน
ว้า ว้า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 
กระทืบกระทืบกระทืบ
ว้าไอ้สัตว์ว้า โอ้ยเหี้ยเอ้ยกระสุนกูเหลือสองนัดไอ้เหี้ย แม่มึงไอ้ยะ ว้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตกใจสัตว์ โยกเห็นซอย เฮ้ย โอ้
กระทืบเพื่อนดิ
มันภาระลูกหลานจริงมึงอะไอ้สัตว์ มาทำเหี้ยอะไรจริงเนี่ยฮะ มึงเป็นใครเพื่อนกูหรือเปล่า
ไม่แน่มันอาจจะหนีมาก็ได้
ข้างหน้ามีอะไรไหมไม่กระสุนเลือดสองนัดไอ้เหี้ย
ปืนกว้างมัน
ตีแม่ง เอ้า โอ้ยขวาลายซ้ายดีขวาแม่ง ไหนวะ คิวเอ้า อ๋อเพิ่มเลือด
ตัน
ตัน มันบังคับกูไว้เข้าทางนี้ใช่ไหม กูเล็งรอเลยแล้วกัน ได้ของเก็บก่อน
Everybody listen up. They used the vents.
วิทยุ
That's how they're getting around the ship.
ไอ้เหี้ยบังคับโคตรยากเลยไอ้เหี้ย เข้ามา
ก็เห็นด้วย
กูดูสำรวจก่อนเหี้ยกูกลัว เฮ้ยไม่ได้กลัวดิเขาเรียกว่าโอ้
Isaac! Isaac!
เหี้ยอะไร
God, I can't believe you made it.
อะไรวะอยู่ไหนวะนั่น
มันยังรอด
Isaac,
เอ้า เมื่อกี้ใครอ่ะ
we ran into more of them on the way over here. Are you okay?
มึงไม่ใช่
More what? What the hell are those things? Is that the crew?
Keep your voice down.
ขอให้มันก่อนเว้ย
Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine.
อ๋อมัน ยังรอดใช่ไหมพวกนั้น แฮะ
อะไรวะเนี่ย
Now, we have to get to the bridge.
เครื่องเหี้ย อะไรเนี่ย
But first, we gotta repair the tram system.
You're crazy, Hammond.
ว้า
You're gonna get us all killed.
If you listen to me, I will get you out of here alive.
นี่อะไร
Now, what's wrong with the tram?
มีของให้กูเก็บเลยเหรออ้าวมันอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
The data board is fried,
คุย
but there should be a spare in the maintenance bay.
นี่อยู่แถว นี้ กูอยู่แถวนี้
There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired.
กู สัตว์ เฮ้ยเพื่อน
Damn it!
กูอยู่ นี่
Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here.
อย่ายิงอย่า ยิงเกลือกระสุน ไอ้เนี่ยคือปืนอ่ะมี
We can,
ตัวอะไรมาแดก
but you can't. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files.
ไอ้เหี้ยกู อยู่ตรงนี
You fix the tram,
้
and I'll help you find Nicole.
มึงไม่เห็นกูหรือไง อ๋อเฮ้ยกูติดเฮ้ย
เอากดไปดูพวกนั้นดิมันดีสัญญาณโทษนะ
อยู่บอกว่า มันก็ยังอยู่อ่ะ เนี่ยอะไรเนี่ย แล้วนู่นอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ขาดเล็กหน้าว่าเหี้ยโอเคไปก็ได้
อืม
เฮ้ยอุ้ยเงา ไปเฮ้ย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 
จริงจริง
อ้าว
กระทืบกระทืบกระทืบ
ไอ้ห่านเอ้ย อ้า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 
ได้
อ้า
จิ๊บ
อ้าอ้าเอาดิ ว้าว้า ว้า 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 เฮ้ยมาดิ สัตว์ไม่งไอ้ อ้า อ้า ว้า ไอ้เหี้ย ตกใจมันจะตายหาแล้วเนี่ย อู้ อ้าวชิบหายเลื่อนหมด กระสุนก็หมดอีกเจริญพรละโยม นี่อะไรวะ อะไรเนี่ย save อ่ะ อ๋อจุด save อ่ะ save หน่อยก็ดี โอเค ของของ อ๋อ reload
กระสุนไม่จำกัดเหรอ
โอเค อ่ะ
ล็อก
เวนเอ้ย
เฮ้ยผมว่า มันต้องช่วย
This is Benson, Tram Engineering.
เฮ้ยอะไรเนี่ย
We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body.
เออเอา
You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that.
อ่า
Cut them apart.
ต้องใช้คนระเบิดด้วย ฮะ
มันล็อกว่ะเหี้ย ติดอีกโอ้
ไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมือลั่นกูยิงก่อนไอ้เหี้ย
ยิงขามันขาดเลย
ไอ้เหี้ย
กระทืบซ้ำอีก
ตกใจอืมโอเค พอดีกว่าวะคลิปนี้พอก่อนเราถึงจุด save แล้ว โอเคก็ขอจบเพียงนี้ครับลาก่อนเย้